สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ Rapheephan อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ Rapheephan จะมาคุยเรื่องผีหลังรูป <laughs> น่ากลัวไหมคะ ผีหลังรูปค่ะ Rapheephan จะมาแนะนำเรื่องการจีบหนุ่มใน Facebook นะคะ การจีบหนุ่มฝรั่งใน Facebook นะคะ พูดถึงสาวๆที่กำลังหาแฟนหรือว่ากำลังคุยกับหนุ่มชาวต่างชาติอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่จ้องมองหาสาวๆไทยอยู่นะคะ ตรงนี้ Rapheephan จะนำ เรื่องที่เกิดขึ้นนี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะ กับ คนรอบข้างที่ เขานำมาเล่าให้ฟังอะค่ะ เดี๋ยว Rapheephan จะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือการจีบหนุ่มใน Facebook เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าผู้ชายคนนั้นที่เราเห็นน่ะ เห็นรูปของเขา ประวัติของเขา หรือว่าเพื่อนของเขาใน Facebook ใช่เป็นคนจริงๆ หรือว่าเป็นผีที่คุยกับเราอยู่นะคะ ข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วเราดูตัวอื่นประกอบไปด้วยค่ะ เขาก็อาจจะมีแต่เพื่อนสาวๆ มีแต่เพื่อนผู้หญิงไทย อาจจะมีเพื่อนไม่เยอะ มีเฉพาะคนไทย มีเฉพาะสาวๆ ตัวนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่บุคคลจริงนะคะ เพราะว่าการที่คนเราจะเป็นบุคคลจริง ก็คือว่าถ้าเขาเป็นคนต่างชาติแถวยุโรป เขาน่าจะมีเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ อ่า อย่างน้อยๆ มันก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งร้อยคนละเพื่อน เพื่อนนะคะ <laughs> ไม่ใช่มีเฉพาะผู้หญิง <laughs> แล้วก็ไม่มีประวัติ อ่า หรือว่าไม่โชว์ บางคนก็ไม่โชว์ โชว์ประวัติ ไม่โชว์รูป แล้วก็ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไร ตัวนั้น Rapheephan รับรองได้เลยว่าค่ะ ได้ ได้เลยนะคะ ว่าเป็นผีหลังรูปค่ะ อ่า เมื่อ อ่า หลายปีก่อนนะคะ เพื่อน Rapheephan ได้เล่าให้ Rapheephan ฟังว่าเขาได้ อ่า เป็นเพื่อนกับชาวต่างชาติคนหนึ่งอะค่ะ อ่า แล้วเขาก็ได้คุยกันกับผู้ชายคนนี้แชทคุยกันนะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะ ว่าเขาทำงานเป็นวิศวะอยู่ที่มาเลเซีย แล้วเครื่องจักรเขาเสีย แล้วเขาไม่สามารถ ที่จะกลับประเทศได้ เขาขอยืมเงินนะคะ เพื่อที่จะให้ส่งเงินไปให้นะคะ ถ้านิสัยฝรั่งจริงๆแล้วนะคะ ตามที่ Rapheephan ได้มาอยู่ที่นี่ นิสัยฝรั่งเขาจะไม่คุยเรื่องเงิน เขาจะไม่ยืมเงินกัน ตัวนี้ไม่ใช่ฝรั่งนะคะ อ่า ผีหลังรูปตัวนี้ไม่ใช่ค่ะ ถ้าฝรั่งแล้วจะไม่หิวกระหายเงินนะคะ ฝรั่งจะไม่ใช่คนอย่างนั้นค่ะ แต่แล้วมี มีอีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่ Rapheephan จะให้ อ่า สามารถทดสอบได้ค่ะ ถ้าคุณก๊อปปี้รูปของผู้ชายคนนั้นนะคะ เซฟไว้ที่คอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นคุณก็เปิด อ่า Google นะคะ แล้วคุณก็เซฟ อ่า แล้วคุณก็ อ่าพอ Google นะคะ มันก็จะมีแถบให้เรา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 ค้นหาใช่ไหมคะเราก็เขียนชื่อผู้ชายคนนี้ไป เสร็จแล้วก็กด กดค้นหา มันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นรูปกล้องอ่ารูปคีย์บอร์ด แล้วก็รูปคล้ายๆกล้องขยายอะค่ะ คุณก็กดเข้าไปที่ กล้องนะคะ อ่าแล้วมันก็จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลด คุณก็ดาวน์โหลด ตัวนี้มันก็จะ connect ในไปไปถึงที่คุณเซฟรูปไว้อะค่ะ แล้วคุณก็กดคลิกนะคะ เสร็จแล้วรูปมันก็จะโผล่ มันก็จะโชว์ใน Google นะคะ ว่า ถ้าผู้ชายคนนี้มีตัวตน จริงๆ เหมือนอย่างที่เขาเขียนไว้ใน Facebook มันจะ connect ไปโชว์ใน ประวัติหลายๆ อย่างที่ถูกต้องใน Google นะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเขาไม่ใช่ผู้ชายจริงๆ เขาเป็นผีหลังรูปนะคะ ตัวนี้มันจะไป connect ที่กลุ่มของมิจฉาชีพพวกหลอกลวงอะค่ะตัวนี้คุณลองเข้าไปเช็คเข้าไปอ่านดูนะคะ แล้วมันก็จะมีภาพขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ ผู้ชายว่ามีใครมั่งที่เป็น พวกผีหลังรูปพวกหลอกลวงเนี่ยนะคะ แล้วถ้า ในอีกข้อหนึ่งที่Rapheephanจะให้ทุกท่าน มีข้อคิดนะคะ การส่งเงินทุกครั้งไม่ว่าจะคุณส่งมาให้ใครหรือว่าคนแถวนี้แถบยุโรปอะค่ะ ถ้าเขาจะส่งเงินอันนี้จากประสบการณ์Rapheephanนะคะ ส่งเงินไปให้คุณแม่ ไม่ว่าจะเป็น MoneyGram ไม่ว่าจะเป็น Western Union หรือไม่ว่าจะส่งผ่านธนาคารโดยตรงนะคะ ค่าธรรมเนียมทุกอย่างจะคนที่เป็นผู้ส่งจะเป็นคนจ่ายทั้งหมดนะคะ ไม่มีการเก็บปลายทางนะคะ ไม่มีการไปเก็บปลายทางไม่มีนะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยยังไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไม่เคยได้ได้ได้จ่ายตัวนี้อะค่ะ <laughs> อ่าก็พิจารณาดูนะคะ แล้วการที่เราคุยกับผู้ชายทางเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะ บางคนเขาก็ ชอบ ส่ง message อย่างเดียว ส่งข้อความอย่างเดียวไม่ชอบให้เราเราคุย หรือว่าคุยไม่ชอบให้เราเห็นหน้าหน้า หรือว่า หลายครั้งที่ว่า connect ไม่ดี ตัวนี้มันไม่มีแล้วนะคะ สมัยนี้ เพราะว่าสมัยนี้รู้สึกค่อนข้างอะไรก็ทันสมัยไปหมด มันจะไม่ใช่ แล้วถ้าผู้ชายคนนั้นรักคุณจริงๆ เขาจะต้อง อยากคุยกับคุณ อยากเห็นหน้าคุณ แล้ว ไม่ว่าผู้ชายโลกไหนก็เหมือนกันนะคะ เริ่มที่จะรักชอบผู้หญิงใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงหรอกนะคะ มันไม่มีค่ะ ตรงนี้มันไม่ใช่ผู้ชาย <laughs> อ่า อ่าแล้วก็จะมีอ่ากลุ่มที่สองนะคะกลุ่มที่สองที่คุณคุณก็ให้อ่าระวังนิดนึงก็กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่พอจะมีเงินหรือว่า กลุ่มที่มีเงินมากอะค่ะไม่รู้ว่าจะทำเงินจะเอาเงินไปใช้ในส่วนไหนดีนะคะบางคนที่กำลังจีบกับหนุ่มๆอยู่สาวๆค่ะก็ขอเงินนะคะขอเงินขอช่วยหน่อยฉันอยากลงทุนนู่นลงทุนนี่แล้วผู้ชายส่งให้คุณคุณไม่เอะใจเลยคะว่าอยู่ๆทำไมเขาส่งเงินให้คุณมากมายถ้าคุณอ่านหลายๆคลิปนะคะดูหลายๆคลิปหลายๆคนอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะก็คือ การที่ทุกคนเมีย เมียฝรั่งหลายๆคนที่ออกมาพูดคลิปเพื่อที่จะเป็นบทเรียน การการตีแผ่การแชร์ประสบการณ์เพื่อไม่ให้คนรุ่นหลังได้เกิดหรือประสบเหมือนอย่างเขา หรือจุดประสงค์อื่นๆอีกเยอะแยะนะคะเพราะว่าบางคนอยู่กันแล้วไม่ได้แต่งงานก็มีบางคนก็บอกแล้วมาอยู่แล้วต้องช่วยกันทำมาหากินจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์คะที่ผู้ชายอยู่ๆแล้วส่งเงินไปให้คุณโดยที่ไม่มีข้อแม้ตัวนี้ให้คุณคิดนิดนึงนะคะ อ่าแล้วถ้า อย่างผู้ชายส่งเงินให้คุณแล้วคุณก็ดีใจเนาะได้ตังค์ฟรี <laughs> แล้วเขาก็จะไปหาคุณอันนี้ Rapheephan พูดในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะคะตัวนี้กรณีนี้ผู้ชายจะไปหาคุณ ให้คุณเข้าใจไว้ว่าคนยุโรปจะไปที่เมืองไทยมันไปง่ายมากค่ะแค่ซื้อตั๋วแล้วก็บินไปได้เลยจะต่างจากคนของประเทศเราใช่ไหมคะถ้าจะมา ในแถบยุโรปจะต้องเช็ค ฐานะการเงินการทำงานดูว่าคุณพอมีเงินที่จะสำรองค่าใช้จ่ายทุกๆอย่างในต่างประเทศได้หรือเปล่าไม่ว่าค่ากินค่าน้ำ ค่าที่พักถูกไหมคะเขาก็กลัวว่าเงินเงินของคุณตัวนี้จะพอในพอหรือเปล่าในช่วงเวลาที่คุณอยู่คุณจะหนีพาสปอร์ตคุณจะหนีวีซ่าหรือเปล่าถูกไหมคะตัวนี้คือข้อแตกต่าง แต่คนยุโรปจะไปก็ไปหาคุณได้เลยแค่คุณกับเขาคุยกันคุณก็อาจจะไม่เคยรู้ประวัติของเขาเลยไม่เคยรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาทำงานที่ไหนจะเป็นจริงหรือเปล่าอย่างที่เขาคุยกับคุณหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้ตัวนี้ Rapheephan มาพูดเพื่อสำหรับ ผู้หญิงหลายๆคนที่อยากหาแฟนจริงๆนะคะหาแฟนจริงๆตัวนี้นะคะอ่าเฉพาะคนที่หาแฟนจริงๆหาคนที่อ่าเรารัก คนที่จะมาอยู่กินเป็นเป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันนะคะเนาะ แล้วถ้าพูดต่อค่ะ <laughs> แล้วถ้าผู้ชายไปหาคุณนะคะคนที่ส่งเงินให้ ไปหาคุณ อาจจะมีเวลาอยู่กับคุณหนึ่งเดือนแล้วเขากลับมาเขาอาจจะไม่ติดต่อกับคุณเลยถูกไหมคะ แตกต่างจากผู้ชายที่ว่ารักคุณจริงๆชอบคุณจริงๆที่เขาจะทำเรื่องเอาคุณมานะคะ เพราะว่าหนึ่งคะการทำเรื่องเข้าสู่สถานทูตมันจะต้องเป็นข้อมูลจริง มีฐานะการงานการเงินจริง ไม่ได้มีข้อผูกมัด ไม่ได้มีการแต่งงาน ไม่ได้อยู่กันอย่างเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอยู่กันเฉยๆเขาจะต้องเป็นคนโสดจริงๆ ไม่ได้หลอกลวงคุณมานะคะ ถ้าตรงนี้ เขาทำหนังสือเชิญมาหาคุณ ถูกไหมคะมาหาคุณเพื่อที่เขาจะการันตีคุณมาที่ประเทศของเขาตัวนี้ มันก็มองดูแล้วมีภาษีกว่าว่าคุณได้มาเขาการันตีเอกสารทุกอย่างเนี่ยมันเป็นน่าเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือ เพราะเขาจะต้องส่งไปให้สถานทูต แล้วตัวนี้ถ้าหากคุณมาอยู่กับเขาหากเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะเขาจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทุกๆอย่างในขณะที่คุณอยู่กับเขา ตรงนี้นะคะตรงนี้มันถึงสำคัญอ่าก็ Rapheephan เอาอ่านำจะพูดยังไงเดี๋ยวข้อคิดแล้วก็การพิจารณาถึงบุคคลที่คุณกำลังคุยอยู่ในใน Facebook อะค่ะ ถ้าตัวอื่นเนี่ย Rapheephan ไม่มีประสบการณ์ <laughs> ใน Facebook ว่าเขาเป็นคนจริงๆ หรือว่าเป็นผีหลังรูปนะคะ ก็วันนี้ Rapheephan ก็มีข้อข้อคิดให้สาวๆได้ได้คิดได้พิจารณานำสิ่งเล็กๆน้อยๆตัวนี้ไปมิกใช้ดูนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณคุณอีกหลายๆคน วันนี้ขอให้ Rapheephan ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ